ผู้เข้าประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใส่ชุดสวยโพสท่าเก๋ ถ่ายทำสูจิบัตร บรรยากาศคลึกครื้นมาก ๆ เลยค่ะ
เช้าวันนี้สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้ง สี่สิบสี่ คน ถ่ายทำสูจิบัตรเพื่อใช้ในการประกวดค่ะ เห็นภาพออกมาสวยเก๋กันแบบนี้ ก่อนถ่ายทำผู้เข้าประกวดแต่ละคนก็มีการเตรียมตัวอย่างเต็มที่ ซ้อมโพสท่า ซ้อมเดิน รวมไปถึงการฝึกยิ้มเพื่อให้ดูสดใส แรกๆก็มีอาการเขินอายนิดๆ แต่พอถ่ายทำจริงผ่านฉลุยค่ะ งานนี้ผู้เข้าประกวดยังได้รับคำแนะนำดีๆจากธีรยุทธเยนาช่างภาพมืออาชีพจากนิตยสารชื่อดังที่มาแนะเทคนิคการโพสท่าด้วยค่ะ
เป็นแบบว่าแบ่งเป็นมุมว่ามุมไหนถึงจะดูโอเคค่ะ
จะให้เราหันซ้ายหันขวาเพื่อที่จะดูว่าเรามุมไหนมุมดีสุดแล้วก็จะเลือกภาพนั้นมาค่ะ
ต้องโพสต้องวางมือให้สวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะ
ดูร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติมากที่สุดแต่ว่ารูปออกมาก็ต้องสวยอะค่ะ
โพสกันเก่งครับใช้ได้เลยหน้าตาถือว่าสวยสวยสวยมากหน้าตรงไหนที่เราคิดว่าเราสวยแล้วเราลองเคยถ่ายมาแล้วเนี่ยเราเราต้องจำจำหน้าของเราไว้ฝึกยิ้มเยอะๆครับ
และในวันพรุ่งนี้สาวงามทั้ง สี่สิบสี่ คนจะไปช่วยระดมทุนหารายได้ช่วยเหลือในโครงการน้ำใจไทยช่วยภัยสึนามิญี่ปุ่นกับช่องเจ็ดสีเวลาบ่ายโมงบริเวณสยามพารากอนใครอยากยนต์ชมสาวงามและร่วมทำบุญไปเจอกันได้นะคะ